สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรหงส์แดง liverpool ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกม เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ ห้า ครับ ที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน ซึ่งวันนี้ผมมี ห้า ประเด็นสำคัญที่อาจจะตัดสินเกมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจในเกมนี้ ศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในค่ำคืนวันเสาร์นี้ จะชี้ชะตาว่าลิเวอร์พูลหรือเอเวอร์ตันใครจะยึดครองความยิ่งใหญ่บนฝั่งแม่น้ำเมอร์ซีไซด์เรามี ห้า ประเด็นสำคัญที่อาจจะเป็นตัวแปรตัดสินผลการแข่งขัน เมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ดาร์บี้แมตช์นี้ไม่เพียงมีความหมายกับทั้งสองสโมสรเท่านั้น แต่ยังสะเทือนวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะฤดูกาลนี้ทั้งคู่ต่างออกสตาร์ทกันได้ดี ลิเวอร์พูลชนะรวดสี่นัดในเส้นทางป้องกันแชมป์ ขณะที่เอเวอร์ตันที่ไม่เคยจบสูงกว่าอันดับสิบตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ตอนนี้ทะยานขึ้นมาที่ หก ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แม้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าจะยกให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเป็นต่อ แต่เอเวอร์ตันมาเยือนด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา และนี่คือปัจจัยที่อาจตัดสินผลลัพธ์สุดท้ายในเกมนี้ ประเด็นที่หนึ่ง โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะกลับมาเฉียบคมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่ ซาลาห์ยิงไปแล้ว สอง ประตู พร้อมแอสซิสต์ประตูชัยในนาทีที่ หนึ่งร้อย แต่หลายคนกลับรู้สึกว่าเขายังไม่จุดประกายฟอร์มในซีซั่นนี้ ตัวเลขยืนยันเช่นนั้น เขามีส่วนร่วมกับประตู ซึ่งไม่รวมจุดโทษ เฉลี่ยแล้ว ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อ เก้าสิบ นาที ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของซีซั่นก่อน นอกจากนี้ ซาลาห์สัมผัสบอลเฉลี่ยเพียง สี่สิบสองจุดเก้า ครั้งต่อเกม ลดลงจากทุกฤดูกาลกับลิเวอร์พูล โดยเฉพาะในกรอบเขตโทษที่ลดลงจาก สิบจุดหนึ่ง ครั้ง เหลือเพียงแค่ หก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สัดส่วนการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดี เกมพบกับเอเวอร์ตันอาจเป็นเวทีเรียกความมั่นใจ ซาร่ายิงใส่คู่ปรับร่วมเมืองไปแล้ว แปด ประตู ตามหลังเพียงตำนานอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดที่ยิงไปได้ เก้า ประตู หลังเพิ่งสองประตูในเกมยุโรปกลางสัปดาห์ ความคมของคิงโมอาจเป็นกุญแจสำคัญอีกครั้งในเกมนี้ ประเด็นที่สอง แจ็คกิลลิต ตัวแปรลับของเอเวอร์ตัน การย้ายมาสวมเสื้อสีน้ำเงินของกิลลิตทำให้แฟนบอลเอเวอร์ตันตื่นเต้นทันที เขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ทำได้สองแอสซิสต์ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน สถิติของกิลลิตเวลาเจอลิเวอร์พูลก็น่าจับตามอง เขามีส่วนกับประตูรวม เจ็ด ครั้ง มากกว่าที่ทำได้กับทีมอื่นในลีก นัดนี้เขาจะยืนทางซ้ายของสามประสานกลางรุกในระบบ สี่ส สอง สาม หนึ่ง และพร้อมปั่นป่วนแบ็คขวาของหงแดงลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่ฟิมปง โดมินิกโซบอสไลหรือคอนเนอร์แบดลีย์แจ็คกิลลิตติดท็อปโฟร์ของลีกเรื่องเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งและสร้างโอกาสจากเกมเปิดมากที่สุดเป็นรองแค่บรูโน่เฟอร์นันด์หากเขาผ่านด่านฝั่งขวาของลิเวอร์พูลได้กองหน้าอย่างทีเออร์โนแบดลี่หรือเบโตมีลุ้นที่จะทำประตูได้เช่นกันมาถึงประเด็นที่สามเวลาลงสนามเที่ยงครึ่งจะเข้าทางเอเวอร์ตันหรือไม่ยุคของเจเกนคล็อปเคยบ่นหนักเรื่องเกมวันเสาร์ตอนเที่ยงครึ่งโดยเฉพาะหลังเตะฟุตบอลยุโรปกลางสัปดาห์ซึ่งลิเวอร์พูลไม่เคยได้ผลลัพธ์ที่ดีนักแต่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตสถิติไม่ได้เลวร้ายพวกเขาเคยชนะทั้งสองเกมลีกที่เตะเที่ยงครึ่งของฤดูกาลก่อนที่สำคัญเกมเหย้าในช่วงเวลานี้นัดล่าสุดคือการพบกับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงสองประตูพาทีมชนะ สองศูนย์ ดังนั้นเวลาเตะอาจไม่ใช่ข้อได้เปรียบโดยอัตโนมัติของทีมเยือนอย่างที่หลายคนคิดมาถึงประเด็นที่สี่เอเวอร์ตันต้องควบคุมอารมณ์เพื่อหยุดสถิติร้ายของเดวิดมอยที่แอนฟิลด์เดวิดมอยยังไม่เคยชนะเกมลีกที่แอนฟิลด์เลยตลอด ยี่สิบ นัดที่ผ่านมาเก็บได้เพียงแค่หกคะแนนและยังเป็นสถิติไม่ชนะมากที่สุดของผู้จัดการทีมในสนามใดสนามหนึ่งหนึ่งในปัญหาคือความวู่วามดาร์บี้แมตช์นี้แจกใบแดงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเอเวอร์ตันสมัยมอยโดนไปถึง สิบเอ็ด ใบผู้ตัดสินดาเรนอิงแลนด์จะถูกจับตามองเป็นพิเศษหากลูกทีมของเดวิดมอยรักษาความเยือกเย็นไว้ได้พวกเขาอาจสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาก็ได้มาถึงประเด็นที่ห้าซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายลูกตั้งเตะอาวุธลับที่อาจชี้ขาดในเกมนี้นัดล่าสุดที่พบกันที่กูดิสันปาร์คเอเวอร์ตันได้ประตูจากลูกเซตเพย์พวกเขายังทำประตูจากสถานการณ์นี้ได้มากที่สุดในลีกคือ สิบเก้า ประตูเมื่อฤดูกาลก่อนและซีซั่นนี้ก็ยังคงความอันตรายยิงประตูจากลูกเตะมุมในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ฝั่งลิเวอร์พูลเองเสียประตูจากลูกนิ่งบ่อยมาก สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการเสียประตูทั้งหมดทำให้แฟนบอลท็อปฟี่ทุกครั้งที่ทีมได้ลูกเตะมุมในแอนฟิลด์จะต้องลุ้นกันสุดตัวเพราะนี่อาจเป็นทางที่ดีที่สุดในการเจาะแนวรับของหงแดงลิเวอร์พูลดาร์บี้แมตช์ที่กำลังจะมาถึงเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าติดตามไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์จะคืนความเฉียบคมแจ็คกิลลิตจะสร้างสีสันหรือเดวิดมอยจะล้างอาถรรพ์ที่สนามแอนฟิลด์ได้หรือไม่ทั้งหมดนี้จะถูกตัดสินในค่ำคืนวันเสาร์บนผืนหญ้าของสนามแอนฟิลด์แห่งนี้และนี่คือ ห้า ประเด็นของสโมสรลิเวอร์พูลที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์ในการที่จะพบกับเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ห้านะครับตามลุ้นตามเชียร์กันว่าคู่นี้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะครับข่าวต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูสถิติของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับหลังที่โหม่งประตูชัยในนัดที่เปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสอง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดแรกนะครับด้วยข้อมูลจากฟุตม็อบเรามาลองดูว่าเวอร์จิล ฟานไดค์ใช้ความแข็งแกร่งทางลูกกลางอากาศช่วยหงแดงลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้อย่างไรบ้างฟานไดค์ ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดแห่งยุค ทั้งเรื่องการครองบอลและการอ่านเกม และตั้งแต่ประตูชัยในเกมเปิดตัวกับเอเวอร์ตัน เขาก็เป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลมากขึ้น เพราะมักโผล่มายิงประตูสำคัญสำคัญอยู่เสมอ ในเกมล่าสุดกับแอตเลติโกมาดริด เขาโหม่งประตูชัยในช่วงท้ายเกม ทำให้ยอดรวมลูกโหม่งในสีเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูลของเขา เพิ่มเป็น ยี่สิบห้า ประตู นับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาแธมป์ตันเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด โดยในบรรดาลีกใหญ่ของยุโรป มีเพียงโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ สี่สิบสี่ ประตู แฮร์รี่เคน สามสิบสอง ประตู คาริม เบนเซม่า สามสิบเอ็ด ประตู และอันเตบูดิเมีย ยี่สิบหก ประตู ที่ทำประตูจากลูกโหม่งให้กับสโมสรเดียวมากกว่าเขา หลังจบเกม เวอร์จิล ฟานไดค์เปิดใจว่าวันนี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาประกบตัวต่อตัว ซึ่งน่าสนใจไม่น้อย ผมพยายามหาจังหวะหลุดให้ได้จังหวะเหมาะๆผมเคยมีโอกาสก่อนหน้านั้นหลายครั้ง คู่ประกบค่อนข้างดุดัน ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ลูกเตะมุม ผมสามารถหาช่องหนึ่งหลา เพื่อหาโอกาสโหม่งบอลได้ ถ้าบอลเปิดมาเข้าหัวผมพอดี ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ และลูกสุดท้ายมันก็ใช่ สถิติการเล่นลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่การทำประตู เวอร์จิล ฟานไดค์ยังใช้ความสูงถึง หกฟุตสี่นิ้วของเขา เป็นหัวใจสำคัญในการบัญชาการแนวรับ ซีซั่นนี้ตัวเลขการเล่นลูกกลางอากาศของเขาน่าทึ่งมาก เขาชนะการดวลกลางอากาศในพรีเมียร์ลีกแล้ว ยี่สิบห้า ครั้ง มากกว่าผู้เล่นอันดับสองอย่างเบโต้ถึง หก ครั้ง และแพ้เพียง ห้า ครั้ง ซึ่งช่วยให้ลิเวอร์พูลชนะการดวลลูกกลางอากาศรวม แปดสิบสาม ครั้งใน สี่ นัดแรกของฤดูกาล เป็นรองแค่เอเวอร์ตันเท่านั้น เฉพาะในเกมกับแอตเลติโกมาดริด ฟานไดค์ชนะการโหม่ง หก จาก เจ็ด ครั้ง เคลียร์บอลด้วยหัวอีก สาม ครั้ง และผ่านบอลสำเร็จถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด แปดสิบแปด ครั้ง เขายังจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้มากที่สุดในสนามถึง สิบสาม ครั้ง เมื่อยืนคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ ความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศของเวอร์จิล ฟานไดค์ช่วยให้ลิเวอร์พูลครองบอลต่อเนื่อง และบุกกดดันใส่คู่แข่งได้ตลอดเวลา เกมกับเบอร์ลี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจน เขาชนะการโหม่ง แปด ครั้งเต็ม ตัดเกมรุกคู่แข่งตั้งแต่ต้นเกม ทำให้เบอร์ลี่ยิงไม่ตรงกรอบเลยแม้แต่หนเดียว และครองบอลได้เพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอิบราฮิมาโกนาเต้ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในเกมกับเบอร์ลี่และอาร์เซนอล เขาทำสถิติการเคลียร์บอลและโหม่งสกัดบอลมากที่สุดในสนาม ซึ่งตอกย้ำว่าแนวรับของหงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ลูกโหม่งของเวอร์จิล ฟานไดค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประตู แต่คือเครื่องหมายของผู้นำที่รู้วิธีใช้จุดแข็งของตัวเองช่วยทีมทั้งเกมรุกและเกมรับ และนั่นคือเหตุผลที่ชื่อของเขาถูกพูดถึงเคียงข้างยอดกองหน้าทั่วยุโรปในตอนนี้ ข่าวต่อไปผมจะพาแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ มาดูเรื่องราวของฟลอเรนเวียตกันบ้าง ฟลอเรนเวียตแทบไม่เคยทำผลงานย่ำแย่ใน ห้า เกมแรกกับลิเวอร์พูลเลย แต่ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ความคาดหวังที่ถาโถมจึงสูงลิ่วหลังจากจ่ายบอลให้กับฮูโก้เอเกติเก้ ยิงประตูในเกม Community Shield เกมประเดิมสนามอย่างเป็นทางการ นักเตะเยอรมันรายนี้กลับไร้ประตูและแอสซิสต์ตลอดชัยชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ เหนือบอร์นมัธ นิวคาสเซิล อาร์เซนอล และเบิร์นลีย์สำหรับผู้เล่นที่ฝากผลงาน สิบหก ประตู สิบห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบห้า นัด ในซีซั่นสุดท้ายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้น ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานไม่น้อย ไม่น่าแปลกใจที่อาร์เนอร์สล็อตถูกถามถึงประสิทธิภาพของเพลย์เมเกอร์คนใหม่ของทีม ในงานแถลงข่าวก่อนพบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส แม้ฟลอเรนเวียตยังไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในเกมที่แอนฟิลด์หลังจบด้วยการเอาชนะแอตเลติโกมาดริด สามประตูต่อสอง แต่เขาโชว์ฟอร์มดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ฟลอเรนเวียตยืนในบทบาทกองกลางตัวรุก เขาเชื่อมบอลกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างแนบแน่นกว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่อได้อเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งลงสนามมาเป็นตัวจริงครั้งแรก ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับเขา ฟลอเรนเวียตสร้างสรรค์โอกาสได้ถึง ห้า ครั้ง มากที่สุดในสนาม เขายังสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งได้ถึง แปด ครั้ง มากที่สุดในทีมลิเวอร์พูล เขาน่าจะได้แอสซิสต์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง หากลูกยิงของโมซาลาห์ไม่ไปชนเสาเสียก่อน แม้ไร้ผลงานเป็นรูปธรรม แต่การเคลื่อนที่ระหว่างลายและการเชื่อมเกมของเขา แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่นักเตะที่กำลังทนทุกข์กับความคาดหวัง อาร์เนอร์สล็อตกล่าวหลังจบเกมที่เปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองว่าทุกคนรู้ว่าเขามีคุณภาพแค่ไหน แต่บางครั้งผู้คนลืมว่าเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น และนี่คือครั้งแรกที่เขาย้ายไปเล่นต่างแดน โค้ชอย่างอาร์เนอร์สล็อตกล่าวเสริมว่าปีที่แล้วผมย้ายมาตอนอายุ สี่สิบหก ปี ยังต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนกว่าจะชินกับชีวิตที่เปลี่ยนไป ถนนก็ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างต่างไป และสิ่งนั้นก็พรากพลังงานของคุณได้ ผนวกกับการปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ สไตล์การเล่นใหม่ ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาเล่นระบบ สามสี่สาม แต่ที่นี่เราใช้ระบบ สี่สามสาม และเราขอให้เขาช่วยเกมรับมากกว่าด้วย ง่ายเหลือเกินที่ผู้คนจะมองข้ามปัญหานอกสนาม ซึ่งนักเตะทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงหรือค่าตัวเท่าใด แม้สโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลจะมอบการสนับสนุนเต็มที่ แต่การเริ่มต้นงานใหม่ต่างแดน หลังอายุครบ ยี่สิบสอง ปี ย่อมมีความท้าทายเฉพาะตัว กระนั้นฟอร์มในสนามก็บ่งชี้ว่าฟลอเรนเวียตไม่ได้มีปัญหา เขากำลังค่อยๆปรับตัวกับระบบใหม่ เช่นเดียวกับสล็อตและทีมงานที่ต้องเรียนรู้การทำงานกับขุมกำลังที่เปลี่ยนแปลงณตอนนี้ การค้นหาสมดุลที่ลงตัว เมื่อสโมสรทำลายสถิติค่าตัวนักเตะอังกฤษเพื่อดึงหมายเลขสิบธรรมชาติมา ความสำคัญคือการสร้างระบบที่ยกระดับจุดเด่นของเขา นั่นทำให้ทีมของเราต้องปรับจากระบบการเล่น สี่สามสาม แบบดั้งเดิม ที่ใช้พลังงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยของโดมินิกโซบอสไลในบทบาทมิดฟิลด์ตัวสูง สู่ระบบใกล้เคียง สี่ส สอง สาม หนึ่ง การเปลี่ยนนี้กระทบต่อโมซาลาห์ซึ่งมีบทบาทน้อยลง เนื่องจากฟลอเรนเวียตและเอกิติเก้มักลอยไปทางซ้ายทำให้เกมรุกโน้มไปทางด้านนั้น อีกปัจจัยหนึ่งคือการเซ็นและปรับตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักที่ล่าช้า บวกกับอาการบาดเจ็บของเยเรมี่ฟิมปงและคอเนอร์แบดลี่ทำให้โซบอสไลน์ต้องไปเล่นทางแบ็คขวา แต่อาร์เนสล็อตเหมือนจะเจอทางออกในเกมกับแอตมาดริดเมื่อฟิมปงหวนคืนสู่ตัวจริง โดมินิกโซบอสไลน์ถูกดันกลับมาเล่นตรงกลางคู่กับไรอันกาเฟนเบิร์ดเปิดทางให้ฟลอเรนเวียตมีอิสระมากขึ้นในพื้นที่สุดท้าย ความนิ่งและพละกำลังของไรอันกาเฟนเบิร์ดผสมกับความขยันไม่มีหมดของโซบอสไลน์ช่วยให้ลิเวอร์พูลครองเกมแดนกลางได้เบ็ดเสร็จ ไม่มีใครแย่งบอลสำเร็จมากกว่าโซบอสไลน์ที่แย่งได้ถึง สี่ ครั้ง และไม่มีใครชนะการดวลมากกว่าไรอันกาเฟนเบิร์ดที่ชนะถึง เจ็ด ครั้ง ทั้งคู่ยังติดอันดับท็อปโฟร์ผู้สัมผัสบอลมากที่สุด โดยโดมินิกโซบอสไลน์มากที่สุดในสนามถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง การที่ทีมมีคู่กองกลางที่มีความสูงถึง หก ฟุต ที่แข็งแกร่ง ส่งผลให้ฟลอเรนเวียตเล่นได้ไหลลื่นกว่าช่วงจับคู่กับเคอร์ติสโจนหรืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ การปรับเปลี่ยนและบททดสอบข้างหน้า แน่นอนว่าไม่ได้ลดคุณค่าของโจนหรือแม็กอลิสเตอร์ เพราะสล็อตยังต้องหมุนเวียนมิดฟิลด์ห้าคนหลักตลอดฤดูกาลที่แน่นขนาด การเปลี่ยนอาจมาเร็วสุดในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์วันเสาร์นี้ โดยมีเหตุผลว่าฟลอเรนเวียตควรพักให้กับแม็กอลิสเตอร์ลงแทน หลังลงเล่นมากเป็นอันดับ หก ในทีม และมากที่สุดในบรรดานักเตะใหม่ที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมในซีซั่นนี้ แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกมซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการแจ้งเกิดของเขาเกิดขึ้นในวันที่ได้ลงเล่นกับสามประสานที่ยังไม่เคยได้ออกสตาร์ทร่วมกันเลยใน ห้า เกมก่อนหน้านี้ ความท้าทายถัดไปคือการถ่ายทอดฟอร์มนี้ในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีความเข้มข้นสูงสุด และอย่างที่เจเรมี่ฟิมปงเพื่อนเก่าที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกล่าวหลังจบเกมเมื่อวันพุธว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของเขาเท่านั้น และนี่คือสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ หนึ่งหมื่น Subscribe กราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ